สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม ArcheAge กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเรากลับมาอยู่กันที่เมือง Anima กันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราผจญภัยไปเนี่ย monster ที่เราเจอนะครับ quest ที่เราเจอมันเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ครับเราทำ quest มาเราได้ตังมานะพอสมควรระดับหนึ่งนิดนึงนะครับก็ต้องมาหาของกันซะหน่อยนะครับผมอ่าผมก็จะชอบมาหาของที่เมืองนี้นะครับเพราะว่าพ่อค้ามันเยอะดีนะครับแล้วก็เลือกซื้อเลือกใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับมันยืนเรียงกันแบบดูง่ายดีนะครับโอเคฮะก่อนอื่นเรามาดูของที่ตัวผมใส่อยู่ก่อนนะตอนนี้ก็สิ่งที่ได้มาแบบ สดๆร้อนๆเลยก็คือเรื่องของ costume นะฮะมันไงโอ้โหเป็นสาว maid น่ารักไหมตัวผมนะเอออันนี้ก็ได้มาจาก cash นะครับโอเคหุ้ยแหวนพังอยู่อ่ะนะ ต้องซ่อมแหวนนะครับเนี่ย โอเคซ่อมก่อน ซ่อมได้ไหมเนี่ยโอเคซ่อมเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ได้เลยปุ๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู option ของที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็น plate armor นะครับผมซึ่งผมจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้แต่ option เป็น int ถูกต้องแล้วนะคือผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น cloth หมดเลยนะครับเป็น cloth armor หมดเลยเนาะเออซึ่งตอนนี้ที่ผมขาดอยู่จะเป็นส่วนหมวกนะครับผมแล้วก็ตัวชุดเกราะนะฮะเออข้างล่างนี่จะเป็น cloth หมดแล้วนะคือเซตที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นเซต cloth นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาหาตัว cloth armor ที่เป็นส่วนหัวกับส่วนเกราะนะครับผมที่เป็น option int นั่นเองนะฮะโอเคนะครับก่อนอื่นเรามาที่อันนี้ก่อนเลยครับ อ่าเดี๋ยวนะ armor นะครับผมอ่าเราจะเอา armor เนาะ เราก็เลือกมาอันนึงนะครับผมที่มันเป็นตัว cloth armor นะครับผม นะอ่าผมเลือกเป็น อันไหนดีนะเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะฮะอ่าอันนี้ก็ได้ครับง่ายๆดีนะคือซื้อมาเนี่ยเซตหนึ่งนะครับผมมันก็จะเอ้ยผมมีอยู่แล้วเหรอวะ โอเคผมมีอยู่แล้วนะผมเพิ่งเห็นคือเซตหนึ่งเนี่ยเราซื้อมาแค่สิบ อ่าสิบ silver นะครับผมสิบ silver นี่ก็จะได้ครบเซตเลยแบบนี้ ปึ้งอ่ามันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็สิ่งที่ผมหาก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับพวกที่เหลือเนี่ยผมจะไม่ใช้แล้วเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปย่อยเอาไปทิ้งแล้วกันนะฮะโอเคฮะเมื่อเราได้มาแล้วเรากดที่เกียร์อัปเกรดนะครับใส่เข้าไปนะฮะอ่ะเราก็ใส่ของตีบวกเข้าไปนะครับผมตัวนี้จะชื่อว่า Synthesis Material นะครับตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็ซื้อที่ร้านค้าได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเรามา Synthesis กันเลยครับผม เป้งขึ้นมาโอเคครับผมแล้วก็ต้องทำการ Awakening ด้วยครับผมอ่าตรงนี้แหละที่เราจะได้ลุ้นนะครับว่าเราจะได้ออฟอะไรนะครับปุ๊บ โอเค เอามาใส่ตรงนี้ดูอุ๊บโอ้โหได้ strength ครับผมแบบนี้นี่ใช้ไม่ได้นะครับเออมันไม่ตรงกับสายเรา strength ก็เหมาะกับสำหรับพวกที่เล่นเป็นตัวระยะประชิดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยจริงๆถ้าเราอัปเกรดต่อนะฮะมันก็จะสามารถเปลี่ยนออฟได้นะครับแต่มันก็จะสุ่มอยู่ดีนะเออถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจคุณซื้อใหม่เลยดีกว่านะครับอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดเกราะบ้างครับว่าชุดเกราะผมจะได้หรือเปล่า คือตัวนี้มันจะแพงตรงค่าตีบวกนะเออค่าตีบวกมันจะใช้เงินเยอะนะครับผมอ่ะ โอ้แย่เลยครับ ใบ Awake ไม่พอครับงั้นเราจะต้องไปซื้อก่อนครับมาที่ General Merchant นะฮะตัวนี้เลย ปุ๊บอ่าก็จะมีขายหมดครับทั้งตัว ตีบวกนะครับตัว Synthesis Material ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวใบ Awake นะครับก็ราคาไม่แพงมากซื้อมาเลยสักสิบใบอ่าจัดไป กด ปุ๊บปุ๊บอ่ะมาลุ้นกันครับว่าตัวนี้จะได้หรือเปล่านะฮะขอ Int เถอะขอ Int มาแล้วแจ่มเลยโป๊ะ ขอดูครับว่า Int หรือเปล่า ฟึบเอ้ยโอ้โห Int มาจริงว่ะทุกคนตัวนี้ Int มาแล้วตัวนี้คือทำต่อได้เลยนะโอเค ได้ Int มาแล้วนะครับเราก็อ่าซื้อที่ตีบวกสักหน่อยอ่ะ ซื้อให้เต็ม max ไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้โหได้ Int มาแล้วอะเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นออฟสองอีกนะ ดูดิค่าตีบวกมันแพงนะครับหนึ่งทองอะผมมีแค่เจ็ดทองอะวันเนี้ยนะ อือหือ โดนไปอีกเจ็ดสิบสี่เงิน เป้งขึ้นมาโอเค ที่ขาดอีกนิดนึงครับ ซื้ออ่ะซื้ออีกเพิ่มอีก เนี่ยพวกหินพวกนี้มันไม่แพงนะครับผมแต่ว่ามันแพงตรงที่เราต้องตีบวกเนี่ยนะฮะ โอเคกดไปเลยครับผม ปึ๊บอ่าอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะฮะปึ๊บแล้วก็ทำการ awakening ต่อนะครับมันจะได้ option แถวที่สองมาด้วยนะครับตรงนี้เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับผมว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตัวแต้มของอุปกรณ์นะครับจากสองร้อยแปดสิบก็จะขึ้นเป็นสามร้อยสิบเจ็ดนะครับ rank เนี่ยจะถูกลดลงมานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการ awakening เนี่ยมันจะลด rank ของตัวอุปกรณ์มาแต่ว่ามันจะได้ option ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็แต้มของอ่าอุปกรณ์ที่แกร่งขึ้นนั่นเองนะครับจาก Heroic จะเป็น Rare นะครับผมแล้วก็ Int เนี่ยมันจะถูกลดลงนะครับจากห้าสิบสี่เป็นสี่สิบเก้านะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเพิ่มได้ที่หลังนะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับกดไปเลยฮะ Awakening นะฮะ ปึ๊บมาแล้วครับผมมาลุ้นกันว่าออฟที่สองคืออะไรครับผม Receive Range Damage นะครับก็คืออ่า ลด damage ระยะไกลนะครับผมก็คือเวลาเจอธนงธนูอะไรเงี้ยเราก็จะลด damage ตรงนั้นได้นะครับอ่ะแล้วก็มี Change Item ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออฟสองนี่มันมีอะไรบ้างนะครับมันจะมีเลือดนะครับผม Resilience นี่น่าจะกันใบนะครับผมอืมอันนี้ก็จะกันระยะประชิดกันเวทนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวก Replace Effect อะไรต่างๆนะจริงๆก็ การระยะไกลก็ไม่เลวนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลย ผมก็อาจจะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆมันเปลี่ยนได้นะครับผมเนี่ย มันสามารถที่จะหมุน op ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันมี op สาม op สี่ก่อนแล้วกันค่อยทำเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดแถมได้ int ด้วยนะครับ โอเคฮะ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือเราต้องตีบวกมันขึ้นไปนะครับ ซึ่งแพงมากนะทุกคน เออ ต้องตีให้มันกลายเป็น arcane นะครับ เพื่อให้ int มันเพิ่มนั่นเองนะครับผม อ่า int เราจะได้เพิ่มแล้วก็แกร่งขึ้นนะฮะ ซื้ออันนี้เลย โอ้โห โดนแพงอยู่ โอ้ กระเป๋าเต็มหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ครับ ใส่ไป ฟึบ โอเค โอ้โห นี่โดนค่าตีบวกล้วนๆนะ สงสัยวันนี้จะได้แค่เสื้อทุกคน โอเคครับผม แต่มันยังอัพได้อีกนะเนี่ย เนี่ย int แปดสิบสองนี่คือเยอะมากนะฮะ อืม ต้องอัพขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ขาดอีกนิดนึง โอเคครับผม โดนไปอีกหกสิบเอ็ดเงิน ตังค์หมดแล้ววะทุกคน ปึ๊บ นี่ครับ อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนนี้แข็งแกร่งละนะ เอาไป synthesis ได้นะครับผมตัวนี้ แต่ว่ามันจะต้องเลเวลห้าสิบก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าผมทำไปเนี่ยผมก็จะใส่ไม่ได้นะครับ อืม ก็จะต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เป็นตัว Cloth Armor ตัวนี้นะ ใส่ไปเลยปุ๊บ โอเค ก็จะเหลือส่วนหัวนี่แหละที่ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูแล้วกัน ลองอีกนิดนึงนะ ลองอีกนิดนึงครับ คลิปนี้นี่คือเน้นหาของล้วนๆ อืม เราขายทิ้งได้ไหมเนี่ยพวกนี้ <laughs> ผมอยากขายทิ้งไม่รู้ขายได้ไหม ขายไม่ได้นะพวกนี้ ต้องทำใจครับ โยนทิ้ง โยนทิ้งลงพื้นไปเลย ปึ๊บ คือเราไม่ได้ใช้อะเนาะ เราเปิดมานี่คือเราจะเอาแค่ส่วนเดียวนะครับ แต่ว่าเขาให้มายกเซตเลย อืม ก็ดีแล้วนะ ถือว่ามันก็โอเคครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อกี้เราได้ อ่ะ หมวกนี้มาใช่ไหม ใส่เข้าไป เราจะมาลุ้นกันกับตรงนี้แหละครับ คือตรงนี้มันยังไม่ค่อยแพงมาก มันยังแบบพอรับได้อยู่ไง อืม ขอละ อินมาทีเดียวจบเลย ที่เหลือผมเก็บตังค์อัพเองได้เลยครับ ปึ๊บ ขาดแค่ชิ้นเดียวแล้ว โอ้โห stamina ผม stamina ก็ไม่ได้ใช้นะ อืม ผมก็จะโยนทิ้งก่อนพวกเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โยนทิ้งไปเลยนะ แต่จริงๆก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะ adapt เอาแบบมี int ปน agi อะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่นะครับผม อืม แต่ผมเล่นสายเวทผมก็จะเน้น int ล้วนเลยนะครับ อืม อ่ะ มาดูกัน ชิ้นนี้ต้อง int แล้วแหละ เงินผมไม่เหลือแล้วเนี่ย ผมต้องเก็บเงินไว้นิดนึงด้วยนะ อืม มา ไปฮะ เอาละฮะ ออกมา ขอ int เถอะ ได้ไหม ขอ int ขอ int เนื้อ stamina เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ปะวะ ปุ๊บ โอ้โห stamina สองอันเลยครับทุกคน อะไรมันจะเกลือได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าผมยอมไม่ได้นะ ผมต้อง ต้องเดินไปคุยกับ นี่ละ <laughs> ต้องเดินมาซื้ออีก โอ้โห ผมซื้อมาสี่อันนี้ผมคิดถูกไหมเนี่ย เหมือนเป็นลางบอกว่าต้องเปิดอีกสี่ครั้งถึงจะได้ ผมขอโยนทิ้งก่อนนะฮะ คือเราได้ชุดไปแล้วเนาะ เออ เป้งออกมา โอเค หมวก ตีบวก ทีละเก้าเงินนะ ทีละเก้าเงินก็ถือว่าแพงอยู่ แต่มันขั้นแรกอ่ะ มันก็ยังแบบไม่ได้ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ไป มา ขออินมาจบๆ ที่เหลือผมไปอัพต่อเอง โอเค ฟึบ strength อีกแล้วว่ะทุกคน อินมันออกยากนะ เท่าที่ผมดูนี่คือแบบว่า ต้องทิ้งใหม่หมดเลยอ่ะ แล้วคือต้องมาเสียเวลานั่งทิ้งของชิ้นอื่นด้วยนะ ถ้าไม่ทิ้งก็ต้องฝากคลังนะ อืม ยากแฮะ เงินใกล้หมดแล้วครับทุกคน คือขาดแค่หมวกอันเดียวเอง เราจะได้แข็งแกร่งขึ้นอีก แล้วก็ไปทำ quest ลุยต่อได้นะฮะ ตอนนี้ผมยังขาดอันเดียวนะ หมุนมา ปุ๊บ ขอละเก้าเงิน มาเถอะ มาเถอะ รอบนี้ขอร้องละ ขออินมา Intelligent นะฮะ โอ้คลิปนี้ผมพูดคำว่าอินกี่รอบแล้ว เอจิครับทุกคน เอจิอะนะ อืม ผมไม่ใช่สายตีเร็วเลย ผมสายแบบเอาแบบเวทแบบบึ้มบั้มทีเดียวตายอะนะ มันไม่ออกให้ผมนะ นี่แหละฮะ โลกแห่ง ArcheAge นะครับผม มันก็ต้องมีบ้างที่แบบเราหาออฟที่มันตรงสายได้ยากนะฮะ เออ เศร้าเนาะ <laughs> เออ ไปต่อ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีก เหลืออีกชุดนึงอ่ะ เออ เหลืออีกชุดนี้กับอีกอันนึงนะครับผม ก็อีกสองชิ้นนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมขอไปเก็บตังค์ก่อนนะครับ เพราะว่าค่าตีโบมันแพงนะครับ ต้องไปทำคงทำ quest เก็บตังค์ก่อนนะ ต้องไปไล่ quest รองแหละ เพราะว่า quest หลักมันเริ่มยากแล้ว ถ้าให้ผมทำมันก็จะทำได้นะ แต่มันอาจจะฝืนนิดนึงนะฮะ โอเค มาลุ้นกันครับผม ตัวนี้ใช่ไหม อันไหนวะ อันนี้ปะเนี่ย เอ้ย มาแล้วครับทุกคน อินมาแล้ว โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้อินมาแล้วครับผม โอ้โห มาแล้วว่ะทุกคน โอ้อยากได้มานานแล้ว ถือว่าตอนนี้เราได้ครบเซตแล้ว ที่เหลือเนี่ยคือผมต้องไปหาตังค์ <laughs> ผมต้องไปหาตังค์ตีก่อนนะครับ เพราะว่าเงินผมเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับผม อ่ะ ก็วิธีการทำก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่กำลังหาของอยู่ในเกม ArcheAge นะครับผม อืม ก็ต้องบอกก่อนนะครับ อ่ะ ผมแนะนำไป อันนี้คือจะเป็นร้านของชุดเกราะนะครับผม ก็จะมีทั้งแบบ cloth มีทั้ง leather นะครับผม แล้วก็ armor นะครับ ไม่ใช่ plate พูดผิด เออ plate armor นะครับผม อันนี้ก็เลือกดูว่า อ่า เพื่อนๆเล่นสายไหนเหมาะกับอะไรแบบนี้นะครับผม plate armor ที่ส่วนใหญ่น่าจะใช้กับพวก อ่า ตัวแท้งตัวระยะประชิดนะครับผม อืม ก็ลองดูนะครับ ส่วนใครที่หาอาวุธนะครับ หาอาวุธเนี่ยก็ตรงนี้เลยครับผม มันจะมีให้เลือกเป็น one hand weapon นะครับ ก็คืออาวุธ หนึ่ง มือกับ two hand นะครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าเราจะเล่นแบบมือเดียวหรือ สอง มือนะครับนะ ของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นคาถาตัวนี้นะครับผม เออ ตัว staff ตัวนี้ก็จะเป็น สอง มือครับ ก็ไล่เวทนะฮะ อืม แต่ map นี้ไม่มีมอนให้ตีครับ map นี้มันเป็น map ที่แบบสงบสุขอะ่ะ เออ ไม่ได้แบบ map ที่มีแบบปีศาจชั่วร้ายอยู่นะครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เพื่อนๆก็ลองหาของเพิ่มดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็หาของเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่คือประเด็นคือมันต้องหาเงินด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินเราก็จะซื้อของไม่ได้นะครับผม โอเค ถือว่าคลิปนี้ไม่เกลือนะ ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าผมได้เซตเซตมาครบแล้วนะครับ เหลือแค่หัวเนี่ยแหละที่ผมจะต้องไปหาเงินตีขึ้นนะครับ มันถึงจะดีกว่าอันนี้นะครับ อืม ตอนนี้ Magic Attack ผม สามสามแปด ละนะครับ ก็ถือว่าดี เพราะว่าได้ int มาเนี่ย ดูดิ ออฟของผมเป็น int หมดเลยครับ อืม เฮ้ย ขาดอันนี้ยังไม่ int ว่ะ อันนี้เป็น stamina ครับผม เออ ยังขาดอยู่เยอะเหมือนกันแฮะ เออ int แต่ว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นเซต cloth หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอานะครับ แต่ว่าได้ตัวนี้ int int มาแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ประมาณอีกสองอันนะครับ ที่ผมต้องหาเพิ่มนะ อืม ที่เหลือเป็น int ละ ถ้า int เพิ่มมาอีกนี่ Magic Attack น่าจะขึ้น สี่ห้าร้อย ได้นะครับผม อืม แต่ต้องหาฝั่งขวาด้วย เดี๋ยวผมไปหาฝั่งขวาเพิ่มนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองหาของหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆในการหาของสุ่มออฟอะไรต่างๆ ก็แชร์กันได้นะครับผม แชร์กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเล่น ArcheAge อยู่นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ และอยากจะลองเล่นนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเพราะเกมนี้บอกเลยว่าภาพโคตรสวยนะครับ เล่นสนุกมากเพลินมากเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับผม โอเคฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ Junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ